เรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่เบื่อหน่ายความวุ่นวาย ไม่ชอบความศิวิไลซ์ในเมืองใหญ่ เลยพากันไปตั้งรกรากในป่าอันแสนไกล กะว่าจะดื่มด่ำชีวิตอันเรียบง่ายแสนสงบ แต่ที่ไหนได้ พวกเขากลับเจอสิงสาราสัตว์มากมาย ที่มันทำให้ชีวิตที่แสนจะสงบ มันไม่สงบอย่างที่คิด ในภาพยนตร์เรื่อง The Adventure of the Whiteness Family บ้านเล็กในป่าใหญ่ แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับชายที่ชื่อว่าสคริปที่เขาทำงานเป็นวิศวกร สร้างตึกสูงๆในเมืองมากมาย แต่งานพวกนี้มันกลับทำให้เขาน่าเบื่อหน่ายสุดๆ จากนั้นเราจะได้เจอกับลูกๆของสคริปนั่นคือเจนนี่ลูกสาวคนโตที่เธอน่ะค่อนข้างป่วยง่าย มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เลยต้องมาหาหมออยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเธอน่ะก็ขอร้องพ่อ บอกว่าเธอน่ะไม่อยากมาหาหมออีกแล้ว ระหว่างทางกลับบ้านสคริปต์นั้นก็ปรึกษาภรรยา บอกว่าเขาน่ะเกลียดงาน และไม่ชอบกลิ่นควันเหม็นๆในเมือง อยากจะหนีไปจากเมืองวุ่นวายแห่งนี้ ที่ที่พวกเราไม่ต้องหายใจแข่งกับคนอื่น และไม่ต้องเจอกับรถติดวุ่นวาย ซึ่งภรรยาน่ะก็มองไปที่หน้าของลูกๆ เพราะว่าเธอเองก็คิดแบบเดียวกันกับเขา และมันคงจะดี หากเราได้หายใจในอากาศที่สดชื่น เจนนี่จะได้ไม่ต้องป่วยง่ายแบบนี้ ซึ่งพอเห็นว่าภรรยาเอาด้วย สคริปต์นั้นก็ตกลง บอกว่าเราจะขายของทั้งหมดที่มี และย้ายไปตั้งรกรากที่อื่น เราจะสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมา ที่ที่พวกเราจะปลูกผักกินเองได้ ทำทุกอย่างด้วยตัวของพวกเราเอง ภรรยาที่ฟังก็ยิ้มชอบใจ และพากันวาดฝันถึงความสงบข้างหน้า หลายวันต่อจากนั้น พวกเขานั้นก็ขายของทั้งหมดที่มี เดินทางขึ้นเครื่องบิน มุ่งหน้าไปยังหุบเขาแห่งหนึ่ง ที่มันน่ะโคตรไกล และรายล้อมไปด้วยภูเขากับแม่น้ำ ไม่มีถนนหนทาง แต่ครอบครัวของสคริปที่มองดู ก็ต่างพากันดีอกดีใจ ชื่นชมสถานที่สวยงามแห่งนี้ แค่ได้เห็นน่ะก็ปลื้มไม่หยุด และเมื่อเดินทางมาถึงที่ราบ เครื่องบินนั้นก็ลงจอดตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ที่พวกเขาตั้งใจมาลงหลักปักฐานนั่นเอง และแม่นั้นก็ถามคนขับเครื่องบิน อยากรู้ว่าแถวนี้มีเพื่อนบ้านบ้างหรือเปล่า หรือมีถนนหรือไม่ แต่คนขับนั้นก็บอกว่าถนนน่ะอยู่ห่างไป 30 ไมล์ ส่วนเพื่อนบ้านก็ไปลุ้นเอาเองว่าจะมีหรือไม่มี และก่อนที่เขาจะไป เขานั้นก็ย้ำกับครอบครัวนี้ ให้พกวิทยุสื่อสารเอาไว้ แล้วอย่าลืมเปิดฟังข่าวสารบ้านเมืองให้ดีหลังจากลุงแกขับเครื่องบินออกไป ครอบครัวของสคริปต์ก็เดินเข้ามาสำรวจกระท่อมน้อย แม้ว่ามันอาจจะเล็กกระทัดรัด แต่พวกเขาน่ะกลับชอบมันมาก ซึ่งพอเปิดประตูเข้าไป พวกเขาน่ะก็ถึงกับตะลึง เพราะข้างในน่ะฝุ่นกระจาย แถมที่เตายังมีเจ้าแรคคูนตัวน้อย ที่มันน่ะแสนจะซุกซน และในระหว่างที่กำลังชื่นชมความงามอยู่นั้น อยู่ๆน่ะก็มีหมีตัวใหญ่เดินออกมา พวกเขาที่กลัวเลยรีบปีนขึ้นไปบนกระท่อม ซึ่งพอพ่อเห็นว่าลูกๆนั้นตกใจ เขานั้นก็รีบปลอบใจ บอกว่าไม่นาน เดี๋ยวหมีมันก็เดินไปที่อื่น แต่ที่ไหนได้ มันดันนั่งแช่ตรงนั้นซะยาว จนตะวันน่ะก็เริ่มลับฟ้า แถมฝนน่ะก็ตกลงมาอย่างหนัก ทำเอาเด็กๆเนี่ยก็หนาวสั่นไปหมด หลังจากสถานการณ์สงบลง พ่อน่ะก็นอนคุยกับแม่ เชื่อว่าอีกไม่นาน พวกเราน่ะก็ปรับตัวได้ และเด็กๆจะต้องชอบที่นี่ ในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาน่ะก็เริ่มตัดไม้สร้างบ้าน ช่วยกันทีละเล็กทีละหน่อย โดยเด็กๆน่ะก็ช่วยไปเล่นไป ซึ่งพวกเขาก็ทำอย่างนั้นทุกวัน จนโครงบ้านน่ะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง วันไหนเหนื่อยๆน่ะก็พัก วันไหนไหวน่ะก็ทำต่อ ต่อมาในคืนหนึ่งโทบี้ที่นอนไม่หลับก็จะชวนพ่อออกไปข้างนอกแต่ว่าพ่อที่เหนื่อยมาทั้งวันเขานั้นก็ลืมตาไม่ขึ้นและในตอนนั้นแรคคูนนั้นก็โผล่มาพอดีไหนๆโทบี้เนี่ยก็นอนไม่หลับเขาเลยไปอุ้มมันมานอนกอดพ่อที่ตื่นขึ้นมาเห็นนั้นก็บ่นลูกโทบี้เลยรีบบอกให้พ่อน่ะขอบคุณแรคคูนตัวนี้เพราะถ้าเขาไม่ได้มันเขาคงนอนตาสว่างทั้งคืนบ่ายวันนั้นพ่อกับโทบี้นั้นก็ออกมายิงนกแต่พอยิงได้เขานั้นก็สั่งให้เจ้าด็อกนั้นไปเก็บมาให้แต่เจ้าด็อกนั้นก็มึนพ่อเลยต้องลงน้ำเย็นๆไปเก็บมาเองแต่พอพ่อลงน้ำไปเจ้าด็อกนั้นก็ว่ายตามไปกะว่าจะแกล้งเจ้านายให้ลงไปแช่น้ำเล่นระหว่างทางกลับกระท่อมพ่อกับโทบี้นั้นก็เดินลัดเลาะตามเนินเขาแต่อยู่ๆก็มีเสียงคึกโครมอย่างดังเพราะหินพวกนี้มันถล่มลงมาจากภูเขานั่นเองพ่อเลยรีบคว้าตัวลูกวิ่งหนีตายหาที่กำบังโดยที่พวกเขาก็หลบอย่างนั้นอยู่นานจนกระทั่งสถานการณ์สงบลงทั้งคู่เนี่ยก็จะเดินไปจากตรงนี้แต่ตอนนั้นเจ้าด็อกมันกลับเจอลูกหมีสองตัวมันเลยวิ่งไปเห่าเสียงดังซึ่งพ่อที่กลัวเจ้าด็อกมีอันตรายเลยรีบไปแยกมันออกมาก่อนจะได้เห็นว่าแม่หมีนั้นโดนหินถล่มทับตายทำให้ลูกหมีสองตัวเลยกลายเป็นกำพร้าพ่อที่สงสารเลยเอาผลไม้จากกระเป๋าไปให้มันกินโทบี้เลยเดินตามเข้าไปสัมผัสพวกมันซึ่งเจ้าหมีตุบตับพวกนี้มันก็ทำท่าทีอ่อนโยนใส่เขาโทบี้เลยลองขอพ่อเลี้ยงพวกมันซึ่งพ่อเองได้เห็นความน่ารักของพวกมันเขานั้นก็ตกลงและเรียกเจ้าหมีตุบตับไปด้วยกันซึ่งพวกมันนั้นก็อย่างเชื่องเดินตามสองพ่อลูกกลับไปอย่างน่ารักและแม่กับเจนนี่ที่เห็นก็ต่างสะออนเจ้าหมีตุบตับสองตัวพากันป้อนน้ำป้อนนมไม่หยุดซึ่งแม่น่ะก็เชื่อว่าถ้าเราฝึกมันดีๆยังไงมันก็เชื่องแน่นอนและก่อนจะนอนในทุกๆคืนพวกเขานั้นก็ต้องฟังวิทยุฟังข่าวสารบ้านเมืองเพื่อไม่ให้ขาดการติดต่อจากโลกภายนอก หลายวันต่อจากนั้นเจนนี่กับโทบี้นึกออกไปเดินเล่นหาเก็บดอกไม้มาให้แม่แต่ในตอนนั้นพวกเขานั้นก็ได้เจอลูกเสือสองตัวและคิดว่าพวกมันคงน่าจะเชื่องเหมือนหมีตุ๊บตับซึ่งพอเด็กๆเดินเข้าไปไกลๆเจ้าเสือน้อยมันก็เชื่องจริงๆทั้งคู่เลยอยากให้พ่อแม่ได้เห็นพวกมันเลยเรียกมันเดินกลับไปด้วยกันซึ่งเจ้าเสือน้อยเนี่ยก็วิ่งตามมาจริงๆทำเอาพ่อแม่ที่เห็นน่ะก็ดุลูกเพราะว่าเสือน้อยพวกนี้มันอาจจะมีแม่และถ้าแม่มันกำลังตามหาลูกมันน่ะก็จะโกรธเอาได้พ่อเลยจะเอามันไปส่งคืนที่เดิมโดยให้เจนนี่เดินพาไปชี้จุดซึ่งพอเดินกลับมาที่เดิมแม่เสือสาวตัวนั้นมันน่ะก็ตามหาลูกอยู่จริงๆซึ่งพอเห็นลูกๆของมันมันน่ะก็จ้องตาเขม็นกะจะงาบพวกเขาเต็มที่พ่อเลยรีบวางเสือน้อยเตรียมจะเผ่นแลบไปจากที่นี่แต่ในตอนนั้นแม่เสือสาวน่ะก็วิ่งตามไปสวบกัดไปที่แขนของพ่อจังๆเจ้าด็อกที่เห็นเลยรีบเข้าไปช่วยพ่อที่เห็นว่าเจ้าด็อกบาดเจ็บเขาเลยเรียกมันออกมาก่อนที่แม่เสือสาวจะวิ่งเข้าป่าไปซึ่งเจนนี่ได้เห็นว่าพ่อบาดเจ็บเธอน่ะก็ร้องไห้โฮพ่อเลยสวมกอดลูกบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากและพ่อเดินกลับมาถึงกระท่อมแม่น่ะก็ทำแผลให้พ่อแต่แม่น่ะก็เริ่มตึงๆเริ่มคิดว่าพวกเราเนี่ยไม่เหมาะกับที่นี่และไม่รู้ว่าเธอจะทนเห็นเรื่องแบบนี้ได้นานแค่ไหนซึ่งพ่อนั้นก็เถียงบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้และมันก็มีค่ามากกว่าการศึกษาในโรงเรียนซะอีกแต่แม่ที่ไม่ได้คิดอย่างนั้นน่ะก็ร้องไห้ก่อนพ่อนั้นจะของขึ้นยืนกรานสุดใจบอกว่าไม่ว่ายังไงเขาน่ะก็ไม่มีวันปล่อยให้ลูกๆมีอันตราย หลายวันต่อมาแม่นั้นก็ยังงอนไม่หายและในเวลาเดียวกันเครื่องบินนั้นก็บินเอาข้าวของมาส่งซึ่งข้างในนั้นก็เป็นข้าวของใช้พร้อมกับหนังสือเรียนของเด็กๆแถมญาติๆนั้นก็ส่งจดหมายมาถามไถ่อยากจะรู้ว่าพวกเขาน่ะสบายดีหรือเปล่าหลายวันต่อจากนั้นพวกเขานั้นก็ช่วยกันสร้างบ้านจนมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างส่วนเด็กๆพวกเขานั้นก็ happy ที่ได้อยู่ท่ามกลางเจ้าหมีตุ๊บตับกับแรคคูนน้อยพากันพายเรือกินลมชมวิวตัดมาในวันขอบคุณพระเจ้าพ่อกับแม่ที่ยิงนกยิงไก่ไม่ได้เพียบก็จัดอาหารอย่างแน่นเด็กๆที่เห็นอย่างนั้นก็ดีใจกันยกใหญ่ไม่ต่างจากพ่อที่เขานั้นก็เอ่ยปากชมภรรยาที่พยายามปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ ต่อมาพ่อนั้นก็ออกมาตกปลากับเจ้าหมีตุบตับโดยพวกมันก็ช่วยจับปลามาให้แต่ในตอนนั้นก็มีหมีตัวใหญ่น่ะโผล่มาพ่อที่เห็นอย่างนั้นก็สับร้อยยี่กลับบ้านส่วนเด็กๆที่รอพ่ออยู่ที่บ้านก็โดนแม่บังคับให้หัดอ่านหัดเขียนแต่ว่าพวกเขาที่ไม่ชอบนะก็บ่นบอกว่าบทเรียนข้างนอกมันน่าสนุกกว่าในตำราตั้งเยอะแต่แม่นั่นก็สอนบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีความรู้เราจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ยังไงแต่เด็กๆเนี่ยก็เถียงกลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากไปไหนทั้งนั้นอยากจะอยู่ในกระท่อมแห่งนี้ตลอดไปก่อนจะขอตัวออกไปหาพ่อที่ลำธารและพอเด็กๆเดินมาถึงที่ลำธารก็เห็นว่าพ่อเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่แถมตรงนั้นมันก็มีหมีใหญ่ตัวเบ้อเร่อเจ้าด็อกที่เห็นน่ะก็เห่าไปอย่างดังก่อนมันจะวิ่งไล่ตามหมีใหญ่เข้าป่าทำให้เจนนี่เนี่ยก็วิ่งตามไปอีกทีและพยายามเรียกเจ้าด็อกกลับบ้านซึ่งพอแม่เห็นว่าพ่อนั้นเดินกลับมาลำพังก็รีบถามหาลูกๆเพราะเด็กๆเนี่ยเพิ่งวิ่งตามเขาออกไปซึ่งพอที่รู้ว่ามีหมีอยู่ตรงนั้นเขาเนี่ยก็กลัวลูกมีอันตรายเลยรีบคว้าอาวุธตามออกไปซึ่งเจนนี่ที่เดินเข้าป่ามาลึกเธอเนี่ยก็เริ่มจำทางกลับบ้านไม่ได้แต่โชคดีที่เจ้าด็อกนั้นเดินมาเจอเธอพอดีทั้งสองเลยช่วยกันเดินหาทางกลับกระท่อมแต่ผ่านไปหลายชั่วโมงเจนนี่กับเจ้าด็อกก็ยังเดินกลับกระท่อมไม่ถูกแถมตอนนั้นก็มีหมาป่าโผล่มาเต็มไปหมดเจ้าด็อกที่เห็นก็เตรียมจะใส่อย่างเดียวเจนนี่ที่กลัวเธอนั้นก็เรียกเจ้าด็อกไปจากที่นี่แต่หมาป่าพวกนั้นก็วิ่งตามทั้งคู่มาเจนนี่เลยลงน้ำไปหาที่หลบและร้องไห้เรียกพ่อด้วยความกลัวจนเธอที่กลัวมากๆก็ตัวสั่นไปหมดและในที่สุดพอที่ได้ยินเสียงร้องของลูกเขานั้นก็ตามมาเจอเจนนี่จนได้และรีบเข้าไปช่วยเหลือลูกพาเธอกลับกระท่อมไปได้อย่างปลอดภัยซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้แม่นั้นก็เปิดใจคุยกับพ่อไม่อยากให้ลูกต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแล้วพ่อนั้นก็รับฟังก่อนจะขอปรึกษาลูกๆแต่โทบี้ที่ชอบที่นี่เขานั้นก็ไม่อยากไปไหนทั้งนั้นส่วนเจนนี่นั้นก็ออกความคิดเห็นบอกว่าในบางครั้งมันน่ากลัวก็จริงแต่ถึงอย่างไรเธอนั้นก็ชอบที่นี่มากกว่าในเมืองอยู่ดีในตอนนั้นเจ้าด็อกมันก็วิ่งไปเห่าอะไรบางอย่างก่อนที่พวกเขานั้นจะได้เห็นว่ามีชายจูงลามาจากไกลๆและชายคนนี้ก็เดินเข้ามาทักทายบอกว่าเขานั้นมีชื่อว่าบูมเมอร์และบ้านของเขาก็อยู่ตรงที่ราบอีกฟากหนึ่งซึ่งทุกคนที่ได้เจอเพื่อนบ้านสักทีพวกเขานั้นก็ดีใจมากรีบหาน้ำหาท่ามาให้บูมเมอร์เลยเล่าให้ฟังบอกว่ากระท่อมแห่งนี้คนบุกเบิกรุ่นแรกคือเพื่อนของเขาเองและเมื่อก่อนเพื่อนของเขาเนี่ยก็เลี้ยงสัตว์มากมายโดยจะมีหมีตัวใหญ่ที่ชื่อว่าแซมสันจะคอยแวะเวียนมาที่นี่บ่อยๆและหมีตัวนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายใดๆและเวลาบูมเมอร์เดินมาที่นี่ทีไร ก็จะเจอสิงสาราสัตว์มากมายของเพื่อน แต่ก็น่าเสียดายที่เพื่อนจากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ระหว่างที่กำลังสนทนากันอยู่นั้น อยู่ๆลาของบูมเมอร์มันก็จะวิ่งกลับบ้าน เขาเลยต้องรีบบอกลาทุกคน และรับปากว่าโอกาสหน้าเขาน่าจะแวะเวียนมาเล่นที่นี่ หลายวันต่อมาทุกคนก็เริ่มปรับตัวได้ และดูจะมีความสุขกันมาก ต่างก็พากันออกมาหากิจกรรม ได้ใกล้ชิดกับเหล่าสัตว์น้อย แถมบ้านของพวกเขามันก็เสร็จสมบูรณ์ แต่พอจะเปิดประตูเข้าไปชื่นชมความสำเร็จ พวกเขาก็ต้องรีบวิ่งหน้าตั้งออกมา เพราะว่ามีหมีใหญ่ยักษ์อยู่ข้างใน เลยทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไป ซึ่งเจนนี่ก็พูดขึ้นมา ว่าบางทีหมีตัวนั้นมันอาจจะเป็นเจ้าแซมสันที่บูมเมอร์น่ะเล่าให้ฟัง พอที่ได้ยินอย่างนั้น เขาก็ขออาสาเดินเข้าไปในบ้านด้วยตัวเองทำให้ทุกคนก็ลุ้นตัวเป็นเกลียว ซึ่งพอที่เปิดประตูเข้าไป เขาก็พยายามเรียกชื่อว่านี่ใช่เจ้าหมีแซมสันหรือเปล่า ซึ่งเจ้าหมีก็ไม่สนอะไรทั้งนั้น เอาแต่กินของในบ้านพวกเขา พอได้เรียกชื่อมันอีกครั้ง และจะเอาขนมปังให้มันกิน ซึ่งมันก็เดินมาตามเสียงเรียก ก่อนจะกระโจนเข้าไปกินขนมปังอย่างหิวโหย แต่ผ่านไปเป็นชั่วโมง มันก็ยังไม่หยุดกิน ซึ่งทุกคนก็ป้อนมันจนง่วง พ่อเลยต้องรับหน้าที่ อยู่คอยป้อนมันยันเช้า ซึ่งพอมันอิ่มแป้เหมือนแม่ป้อน มันก็สะบัดก้นไปจากที่นี่ พ่อเลยแซวให้มันอยู่รอกินอาหารเช้าต่อด้วยเลยสิ หลายวันต่อมากิจวัตรของพวกเขาก็ดำเนินไปอย่างมีความสุข ออกไปทำกิจกรรมด้วยกัน ส่วนเจ้าแซมสันก็แวะเวียนมาเที่ยวเล่น ไม่ว่าพวกเขาจะกินอะไร มันก็แจมกับพวกเขา ส่วนเด็กๆน่ะก็ happy ที่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีเพื่อนเป็นสัตว์น้อยใหญ่ แต่ต่อจากนั้นไม่นาน พ่อกับโทบี้ก็ออกไปล่าสัตว์ ส่วนแม่กับเจนนี่ก็ออกไปเก็บผักผลไม้ แต่ว่าตอนนั้นก็มีหมีตัวอื่นโผล่มา พร้อมกับคำรามอย่างน่ากลัว สองแม่ลูกที่กลัว เลยพากันวิ่งตะเพิดออกมา หนีตายมาหลบที่บ้าน แต่ว่าหมีเนี่ยก็วิ่งตามมาไม่หยุด แม่เลยหาไม้ไปขู่พยายามจะไล่มันให้ไปไกลๆจากเจนนี่ทำให้เหตุการณ์นี้เจนนี่เนี่ยก็กลัวมาก จนเธอเนี่ยก็มีไข้สูง พ่อเลยจะวิทยุแจ้งคนแถวนั้น แต่ว่าวิทยุมันก็ดันเสีย เขาเลยตัดสินใจจะพายเรือลัดเลาะไปตามแม่น้ำไปที่บ้านของบูมเมอร์ เพื่อที่จะขอใช้วิทยุแจ้งหมอให้มารักษาเจนนี่ แต่การเดินทางไปที่นั่นมันก็สาหัสสากรรจ์ใช่เล่น จนพ่อเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด ส่วนแม่ที่อยู่เฝ้าไข้ลูก ก็ได้ยินเสียงตึ้งตังข้างนอก เพราะว่ามีลมเนี่ยกระโชกแรง ซึ่งบ้านที่ยังไม่แน่นหนาเพียงพอ มันก็เริ่มพังทีละเล็กทีละน้อย และเด็กๆก็มีตุบตับที่อยู่ข้างใน ก็ต่างพากันหวาดกลัว แถมตอนนั้นหมีโหดตัวเดิมเนี่ยก็เดินตรงมาทางนี้ แม่ที่ได้ยินเสียงคำรามอยู่หน้าบ้าน เธอน่ะก็เริ่มใจคอไม่ดี เลยรีบหาอาวุธมาถือไว้ ซึ่งไอหมีโหดมันก็พังบ้านของพวกเขา พยายามจะเข้ามาข้างในให้ได้ เจ้าด็อกที่ตกใจก็เตรียมจะกระโจนเข้าใส่ ส่วนแม่น่ะก็เตรียมจะรั่นไก แต่อยู่ๆไอหมีโหดน่ะก็เดินหายไป ทุกคนเลยคิดว่ามันน่าจะไปจากที่นี่แล้ว เลยพากันโล่งใจ แต่ที่ไหนได้ มันเดินมาอีกทาง พร้อมกับกระโจนเข้ามาทางหน้าต่าง เด็กๆที่กลัวน่ะก็ร้องเกรียวกราว แม่เลยตัดสินใจยิงขู่มันไป แต่ว่ามันน่ะก็ไม่ได้กลัว พังบ้านของพวกเขาจนเสียหาย ทั้งสามที่หมดหนทางก็ร้องไห้กอดกันด้วยความหวาดกลัว และวินาทีนั้นเจ้าแซมสันที่มาเห็น มันเลยกระโจนเข้าใส่หมีโหดและซัดกันอยู่นาน ซึ่งในที่สุดเจ้าหมีโหดก็แน่นิ่งไป ทำเอาสามแม่ลูกก็เริ่มรู้สึกถึงความปลอดภัยที่มีเจ้าแซมสันอยู่ด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พ่อไปขอความช่วยเหลือเขานั้นก็ขึ้นเครื่องบินมาพร้อมกับหมอก่อนจะได้เห็นสภาพบ้านที่เละตุ้มเป๊ะเขานั้นก็ตกใจรีบวิ่งไปหาทุกคนแต่ภรรยาเนี่ยก็บอกว่าเธอกับลูกน่ะปลอดภัยพ่อที่เป็นห่วงมากก็เข้าไปสวมกอดทุกคนเอาไว้จากนั้นหมอนั้นก็ตรวจดูอาการของเจนนี่และพบว่าเธอเนี่ยมีไข้นิดหน่อยอีก 2-3 วันน่ะก็น่าจะดีขึ้นก่อนหมอจะบอกข่าวดีว่าอาการภูมิแพ้และระบบทางเดินหายใจของเจนนี่มันน่ะดีขึ้นเยอะมากๆคงจะเป็นเพราะสภาพอากาศของที่นี่สองผัวเมียที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีขึ้นมาและโทบี้ในตอนนี้เขานั้นก็ได้แรคคูนมาอีกตัวก่อนจะเอามาให้พี่สาวพี่จะได้มีกำลังใจในการหายป่วยไวๆหลังจากที่หมอกลับไปพ่อนั้นก็ถามทุกคนว่าเราน่ะจะเอายังไงกันต่อระหว่างอยู่ที่นี่ต่อไปหรือเดินทางกลับเข้าเมืองเหมือนเดิมแต่เด็กๆนั้นก็ยืนยันบอกว่าพวกเขาน่ะชอบที่นี่แต่พอเห็นว่าแม่นั้นนิ่งไปพ่อเลยขอให้แม่น่ะเป็นคนตัดสินใจและแม่ที่มองไปรอบๆก็ตัดสินใจได้ว่าเราน่ะจะอยู่ที่นี่ต่อไปและจะสร้างความปลอดภัยให้มากขึ้นทำเอาเด็กๆที่ได้ยินอย่างนั้นพวกเขานั้นก็เฮรันดีอกดีใจที่ยังจะได้อยู่ที่นี่ต่อไปแถมเจ้าแซมสันมันก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเขาก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.3 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป